If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
สองแข้งปืนมีชื่อเข้าชิง โฟเดนเต็งป้องกันตำแหน่งดาวรุ่งพรีเมียร์ยอดเยี่ยม 2022 ฟิลโฟเดนกองกลางแมนซิตี้คือตัวเต็งคว้าตำแหน่งนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมอายุไม่เกิน 23 ปีวันเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2021-2022 ซึ่งหากทำสำเร็จจะเป็นการรักษาเกียรติยศดังกล่าวต่อเนื่อง 2 ปีซ้อน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลีกแจ้งว่าสตาร์จากเรือใบสีฟ้าสร้างผลงานโดดเด่นลงสนาม 27 เกม ช่วยทีมชนะ 20 เสมอ 5 และแพ้ 2 กดไป 9 ประตู 5 แอสซิสต์รั้งจ่าฝูงเมื่อผ่าน 36 แมตช์เดย์ โดยมิดฟิลด์วัย 21 ปี เป็นหนึ่งจาก 8 แคนดิเดต ร่วมกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูล คอนเนอร์กาลาเกอร์จากคริสตัลพาเลซ ไทริกมิเชลจากคริสตัลพาเลซ เมสันเมาท์จากเชลซี แอรอนแรมส์เดลจากอาร์เซนอล ดิแคนไรท์จากเวสต์แฮม และบูคาโยซาก้าจากอาร์เซนอล แฟนบอลทั่วโลกสามารถเข้าไปโหวตทางเว็บไซต์ลีกได้ถึง 18 นาฬิกาท้องถิ่นอังกฤษ วันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม โดยจะนำคะแนนตรงนี้ไปเกลี่ยสัดส่วนกับความเห็นจากผู้สันทัดกรณี เพื่อตัดสินหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประจำปีแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำเนียบผู้คว้ารางวัลนี้ 2 ปีหลังสุดที่เริ่มแจกได้แก่อเล็กซานเดอร์อาร์โน 2020 และโฟเดน 2021 4 ประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกปืนใหญ่บุกพ่ายไก่เดทอง 0-3 บทเรียนราคาแพงของโฮลดิ้ง อันที่จริงหลังจากเริ่มมาต่างฝ่ายต่างเล่นกันค่อนข้างสูสี ผลัดกันรุกผลัดกันรับ และคอยชิงความได้เปรียบกันอยู่บริเวณกลางสนาม กระทั่งสเปอร์มาออกนำเร็วจากจุดโทษในนาทีที่ 22 และจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดจากการที่ร็อบโฮลดิ้งมาโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 33 เนื่องจากไปสับศอกใส่หน้าซอนเฮงมินแบบไม่มองบอล ก็พอเข้าใจได้ว่าเกมนี้มีดีกรีเป็นถึง 2 ทีมคู่อาฆาต ต้องเล่นใหญ่ใส่เต็มกันอยู่แล้ว และวันนี้ดูเหมือนว่าคู่ระหว่างซอนเฮงมินกับร็อบโฮลดิ้งจะมีการกระทบกระทั่งกันบ่อยเป็นพิเศษ แต่กลับเป็นฝ่ายปราการหลังอาร์เซนอลที่ไปลงเหลี่ยมอารมณ์หลุด จนทำฟาวล์แบบไม่น่าเสีย และโดนใบเหลือง 2 ใบติดกันในระยะเวลาเพียง 7 นาที ชนิดที่เผลอๆปล่อยไปทีมก็อาจไม่เสียหายอะไรด้วยซ้ำ แน่นอนมันส่งผลให้ทีมพ่ายแพ้ไปอย่างยับเยิน และอาจส่งผลให้ทีมมีโอกาสในการชวดท็อปโฟร์ได้อีกด้วย ซอนฮึงมินจ่อคอหอยซาร่าแย่งดาวซัลโว 1 ประตูในเกมวันนี้ทำให้ซอนฮึงมินตัวรุกชาวเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ยิงรวมไปแล้ว 21 ประตู ตามหลังผู้นำดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลเพียงประตูเดียวเท่านั้น แถมบังโมเองก็อยู่ในช่วงขาลงที่ 10 เกมหลังยิงได้เพียง 3 ประตูเท่านั้น ขณะที่ซอนฮึงมินกำลังขึ้นสุดๆ ด้วยการซัดไป 10 ลูกจาก 8 นัดหลังสุดให้กับต้นสังกัดเลยทีเดียว ปัญหาใหญ่ของปืนใหญ่ช่วงท้ายซีซั่น แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้ส่งผลให้อาร์เซนอลยังคงต้องลุ้นอย่างหนักในช่วง 2 นัดสุดท้าย เพื่อรักษาพื้นที่ท็อปโฟร์เอาไว้ให้ได้ แต่นอกจากเรื่องผลงานในสนามที่พวกเขาต้องกังวล ดูเหมือนว่าปัญหาใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาอีก หลังเกมก็คือการที่พวกเขาเสียเซนเตอร์แบ็กที่เหลืออยู่ทั้งสองคนไปพร้อมๆกันในนัดนี้ ทางกาเบรียลที่บาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป รวมถึงโฮลดิ้งที่โดนใบแดงและจะติดโทษแบนอย่างน้อยหนึ่งเกม ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าเบนไวท์เองที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อย จึงเหลือเพียงทาคิเฮโร่โทมิยาสึแข้งสารพัดประโยชน์ที่พอจะเล่นในตำแหน่งนี้ได้อยู่เพียงรายเดียว ดังนั้นแฟนบอลปืนใหญ่คงต้องลุ้นให้อาการของกาเบรียลไม่เจ็บหนักมากนัก รวมถึงหวังว่าไว้จะกลับมาฟิตเต็มร้อยได้ทัน ลงช่วยทีมทำอันดับในช่วงโค้งสุดท้าย ที่จะพลาดอีกไม่ได้แบบนี้สองนัดชี้ชะตาทั้งสองทีม 3 คะแนนในวันนี้ทำให้สเปอร์ไล่จี้อาร์เซนอลเหลือ 1 คะแนนแล้ว แถมผลต่างประตูได้เสียท็อตแนมบวกอยู่มากถึง 12 ลูกด้วยกัน ทั้งสองทีมจะยังเหลือโปรแกรมอีก 2 เกมในซีซั่นนี้เหมือนกันประกอบด้วย ไก่เดทองจะมีคิวพบกับทีมท้ายตาราง เริ่มด้วยการเปิดบ้านต้อนรับเบอร์ลี่ ที่กำลังหนีตกชั้นอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ และจะต้องออกไปเยือนนอริชในเกมนัดสุดท้าย ส่วนปืนใหญ่ต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลต่อด้วยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอีกหนึ่งทีมหนีตายอย่างเอเวอร์ตัน แน่นอนว่าหากใครพลาดสะดุดจะทำให้เสียเปรียบทันที แม้ว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะได้เป็นฝ่ายกุมชะตาของตัวเองด้วยการขอแค่ชนะรวดทั้ง2แมตช์แต่หากพวกเขาพลาดอีกแค่แมตช์เดียว ก็มีโอกาสจะชวดไปแชมเปี้ยนลีกปีหน้าได้เลยเช่นกัน ปืนและไก่ฟัดกันทุกที่เที่ยวนี้แย่งอัลการาสสโมสรอาร์เซนอลเปิดศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นอกสนามหญ้า เมื่อล่าสุดแย่งลายเซ็นการ์ลอสอัลการาสกองกลางค่ายราซิ่งคลับแห่งพรีเมียร่าดิวิชีโอนอาร์เจนตินากันอยู่ รายงานจากเอ็กเพรสสปอร์ตว่าราซิ่งคลับคือแหล่งผลิตแข้งหนุ่มคุณภาพดีมากมาย ที่กำลังโลดแล่นในวงการก็เช่นเลาตาโรมาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลาน โรดิโกเดปอจากแอตมาดริดหรือฮวนมูโซจากอาตาลันตา นั่นทำให้แมวมองของทั้งปืนใหญ่และไก่เดทองต่างทับเส้นกันพออยากได้กองกลางเสริมแกร่งทั้งคู่สำหรับอัลการาสวัย 19 ปี ตำแหน่งถนัดคือยืนเบอร์ 8 แต่ก็สามารถดันสูงเป็นเพลย์เมคเกอร์หรือกองหน้าฝั่งขวา ลงสนาม 17 นัดทุกรายการซีซั่นนี้ทำไป 5 ประตู 2 แอสซิสต์ สัญญาปัจจุบันมีผูกมัดนานถึงมิถุนายน 2026 ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 22 ล้านปอนด์ โดยนอกจาก 2 ทีมเกาะอังกฤษแล้วทางอินเตอร์มิลาน เซบียาหรือเรอัลเบติสก็อยากได้เช่นกัน อันเชเผยอนาคตอาซาหลังมีข่าวโยงกับเชลซีและอาร์เซนอล คาร์โลอันเชลติผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดออกมาเปิดเผยถึงอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ของเอเดนอาซาปีกจอมเทคนิคหลังจากที่มีรายงานว่า 2 ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและอาร์เซนอล กำลังให้ความสนใจตามรายงานจากเมโทร ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง ซึ่งส่งผลต่อการรีดฟอร์มเก่งในทีมซานติอาโกบริบิลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทีมสิงห์บลูด้วยค่าตัว 88.5 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 โดยเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 65 นัด และยิงได้เพียง 6 ประตูเท่านั้น โอกาสในซีซั่นนี้ของอาซายิ่งเหลือน้อยลง เมื่ออันเช่ไว้วางใจใช้งานเวเนซิอุสจูเนียร์ปีกบราซิเลียนอย่างต่อเนื่องทำให้มีข่าวว่าแข้งวัย 31 ปีอาจจะต้องย้ายกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก โดยมีทีมเก่าอย่างเชลซีรวมถึงอาร์เซนอลที่กำลังให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามอันเชลติก็ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของอาซาแล้ว โดยยืนยันว่านักเตะยังต้องการพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรต่อไปในซีซั่นหน้า แผนของเขาค่อนข้างจะชัดเจน เขาจะอยู่ที่นี่ต่อไป และต้องการทำเช่นนั้นด้วยแรงจูงใจมากมาย พวกเขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาตลอดหลายปี เขาต้องการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัว แผนของอาซาจึงค่อนข้างชัดเจน เขาจะอยู่ที่นี่ในปีหน้า ผมคิดว่าเขาจะได้รับโอกาสมากขึ้น เพราะจะมีหลายเกมให้ลงสนาม และต้องมีอาการเหนื่อยล้ากันบ้าง เราจะมีการ rotation นักเตะ แม้ว่าในซีซั่นนี้จะไม่ได้มีมากนัก แต่ปีหน้าทุกคนจะได้โอกาส กุนซือเรอัลมาดริดยืนยัน ตำนานหงส์ยันลาวตาโร่คือคนเดียวที่จะแก้ไขปัญหาปืนฝืดให้ปืนใหญ่ได้จริง จอห์นบาร์นตำนานแข้งหงแดงยืนยันว่าอยากเห็นอาร์เซนอลเดินหน้าคว้าตัวลาวตาโร่มาร์ติเนส สไตรเกอร์ตัวจี๊ดจากอินเตอร์มิลานมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ พอจะช่วยแก้ไขปัญหาปืนฝืดได้ทันที ส่วนตัวผมมองว่าอาร์เซนอลกำลังพยายามต่อสัญญาใหม่กับเอ็นเคเทีย แม้เวลาของพวกเขาแทบจะไม่เหลือแล้วก็ตาม ปีกนิลการกล่าวกับโบนัสโคดเบต อย่างไรก็ตามมิเกลอาร์เตต้าคงคิดเอาไว้อยู่แล้ว ว่าเอ็นเคเทียไม่ใช่สไตรเกอร์ตัวหลักที่จะได้รับโอกาสออกสตาร์ตต่อเนื่องทุกสัปดาห์แน่นอน เพราะศักยภาพของเด็กคนนี้ยังไม่ดีพอจะช่วยให้ทีมคว้าอันดับสูงกว่าเดิมได้ในซีซั่นใหม่ เอ็นเคเทียทำได้ดีที่สุดคือการเป็นตัวหมุนเวียน หรือลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงเวลาที่ทีมต้องการ ฉะนั้นต่อให้การขยายสัญญาใหม่เกิดขึ้นจริง อาร์เซนอลก็ยังต้องทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้อสไตรเกอร์คนใหม่เข้ามาเพิ่มอยู่ดี บางทีผมอาจจะพูดตรงเกินไป แต่มันคือความจริงที่มิเกลอาร์เตต้ารู้อยู่ และน่าจะเคลียร์กับเอ็นเคเทียอย่างไม่ปิดบัง ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาต่อสัญญาก็เพราะยอมรับข้อตกลงนี้ได้แบบไม่ขุ่นเคือง หากซีซั่นนี้อาร์เซนอลคว้าอันดับ 4 มาครองได้สำเร็จ แปลว่าซีซั่นหน้าเป้าหมายของพวกเขาต้องสูงขึ้น แน่นอนว่าการคว้าแชมป์นั้นอาจจะยากเกินไป แต่อันดับ 2 หรือ 3 คือต้องทำให้สำเร็จ และกุญแจสำคัญก็คือสไตรเกอร์ที่เก่งมากพอ เลาตาโร มาร์ติเนสคือคนเดียวที่ผมแนะนำ และอยากเห็นอาร์เซนอลกล้าทุ่มเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพจริงๆ เอเย่นเชซุสลงโปรเจกต์ปืนพร้อมโยกซบ 51 ล้านปอนด์ มาเชโล เปตินาติ เอเย่นของกาเบรียลเชซุสกองหน้าแมนซิตี้ ต่อความคืบหน้าเรื่องย้ายสังกัดไปอาร์เซนอลว่าพัฒนาขึ้นอีกขั้น โดยเฉพาะแผนงานที่ชัดเจนจนฝ่ายเขาพอใจ รายงานจากกูรูซื้อขายฟาบริซิโอ โรมาโนว่ากองหน้าวัย 25 ปีไม่มีใจเล่นที่เอติฮาดสเตเดียมต่อไป เพราะทีมกำลังจะได้เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์และฮูเลียน อัลวาเรสมาแย่งตำแหน่ง อีกทั้งสัญญาที่เหลือแค่มิถุนายน 2023 ดังนั้นซัมเมอร์ที่จะถึงคือโอกาสดีสำหรับการยกย้ายราคาสมเหตุสมผล โดยมีเอมิเรตสเตเดียมเป็นหมุดหมายต่อไป โดยมิสเตอร์เปตตินาติ มีโอกาสถกกับตัวแทนกันเนอร์บ้างแล้ว สัญญาณเป็นบวก ทางเราชอบแผนงานของพวกเขา เปตตินาติแย้มปาก อันหนึ่งอุปสรรคการยกย้ายคงเป็นเรื่องเงิน เพราะต่อให้นักเตะเหลือสัญญา 13 เดือน แต่ทางเรือใบสีฟ้าตั้งราคาตัวเอาไว้เพื่อต่อรองระหว่าง 12.5 ถึง 51 ล้านปอนด์ ราว 50-60 ล้านยูโร ดาวเตะบราซิเลียนผลงาน 13 ประตู 12 แอสซิสต์ จากการลงเล่น 39 นัดทุกรายการในซีซั่นนี้